สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่อบจกับเราสองคนผมแซควันชัยครับ
ค่ะและดิฉันเหมียวสรยาค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราสองคนนะคะทางรายการที่นี่อบจค่ะ ผ่านทางแฟนเพจนะคะ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และอีกหนึ่งช่องทางก็คือช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับผมรายการที่นี่อบจนะครับเป็นรายการเล่าข่าวครับนำเสนอข่าวสารภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ที่ดำเนินการอยู่นะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครสวรรค์ของเราครับ
ค่ะ ช่วงนี้พี่แซคประเด็นที่เราต้องติดตามเป็นเรื่องอะไรคะ
ครับผม โอ้โหตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับในจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงของที่น่าอาจจะต้องจับตามองนะครับผมด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับยังมีผู้
ค่ะ
พบเชื้อนะครับในจังหวัดนครสวรรค์เพิ่มมากขึ้นนะครับวันละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยรายแล้วก็เสียชีวิตสะสมรวมนะครับมากกว่าเจ็ดสิบรายแล้วนะถือว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะซึ่งสาเหตุเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการเดินทางกลับภูมิลำเนา
อืม
นะคะช่วงนี้เนี่ยคนเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนากันเยอะก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้จำนวนของผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับผม
นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเดินทางกลับมาเขาอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยไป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 ติดเชื้อมานะคะเพราะว่ามีอาการอาอาจจะยังไม่มีอาการแต่พอเดินทางกลับมาแล้วเนี่ย
อ่า
มาแพร่เชื้อ
ใช่ครับ
ให้กับคนในครอบครัวให้กับคนที่บ้านนะคะซึ่งการเดินทางกลับมาเนี่ยเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีการคัดกรองก่อน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ซึ่งตอบโจทย์มากสำหรับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์โดยนโยบายจากท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์
ค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับจึงได้จัดทำโครงการอบจอาสาพากลับบ้านครับซึ่งก็มีหมายเลขนะครับสายด่วนนะครับผมหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะครับเป็น
ค่ะ
เบอร์หลักนะครับผมสำหรับพี่น้องในจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขนะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ใช่ ค่ะ อ่า
ห้า หกแปด
ค่ะ
ศูนย์ สาม ห้า สอง สองสำหรับต่างจังหวัดที่โทรเข้ามาครับ
ค่ะก็เพื่อต้องการรับคนนครสวรรค์เนี่ยกลับมาที่บ้านเรานะคะมาอ่ามาทำการคัดกรองมามารักษาตัวกันที่บ้านนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ก็เป็นการบริการฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็รวมไปถึงยังมีการเปิดศูนย์พักคอยด้วยที่บึงบรเพชรแล้วก็ที่
ใช่
ราชภัฏย่านมัสซี
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับผมสำหรับนโยบายนะครับในส่วนของโครงการอบจอาสาพาคนกลับบ้านนะครับโดย
ค่ะ
ท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นั้นท่านก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ในพื้นที่นะครับผมที่ อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ค่ะ
ในจังหวัดต่างๆนะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากกลับบ้านท่านอาสาครับ มีรถรับส่งไปรับถึงที่เลย
ใช่ ค่ะ
นะครับผมเพื่อที่จะนำทุกท่านกลับมานะครับรักษาตัวเองนะครับผมแล้วก็มาดูแลนะครับเรามีพื้นที่ในส่วนของการตรวจหาเชื้อแล้วก็คัดกรองแยกกลุ่มนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเดินทางนะครับผมมาที่จังหวัดนครสวรรค์ของเรา
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ค่ะ
ง่ายๆมากเลยนะครับก็สายด่วนนะครับที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขครับศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สองครับ
ค่ะ ก็ตั้งแต่ช่วงเวลา แปดโมงเช้านะคะ
ครับ
จนถึง หกโมงเย็น ไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะคะ ก็ ผู้ที่ประสงค์กลับบ้าน
อืม
สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่เราแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยรับสายแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกนะคะ
ใช่ครับ
ให้กับผู้ที่ติดต่อมา มีการจะอาจจะมีการสอบถามข้อมูลนะคะ มีการนัดหมายสถานที่ในการที่จะส่งรถไปรับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยฉะนั้นแล้วสำหรับผู้ที่ต้องการให้อบจ.นครสวรรค์นะครับไปช่วยเหลือนะครับผม
ค่ะ
ก็ติดต่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับออนไลน์ก็มีนะครับ
ค่ะ
ไลน์ Official นะครับช่องทาง เพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
นะครับทักมาเลยมีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็สายด่วนด้วยเรามีเจ้าหน้าที่นะครับมากกว่า สี่สิบ ชีวิตนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
มากกว่า สิบ คู่สายนะครับที่จะรับโทรศัพท์ท่านก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายนะครับที่ท่านนายกนั้นให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนคนนครสวรรค์ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่ามีหลากหลายช่องทาง
ใช่ครับ
นะคะที่จะให้สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ ส่วนทางด้านของการเข้าร่วมเนี่ยกับอบจ.เนี่ยนะคะ ก็มี มีการระดมรถพยาบาลนะคะรถพยาบาล
อ่าครับ
มีกู้ภัยนะคะ มีการเชิญทีมแพทย์ที่ ที่ท่านอาจจะเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ เข้ามา มาช่วยเหลือเราในด้านนี้ด้วย แล้วก็มี เอ่อ โรงพยาบาลศรีสวรรค์
ใช่ครับเป็นโรงพยาบาลหลัก
นะคะ ค่ะ ก็เข้ามาช่วยดูแลกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้ด้วย ซึ่งเป็นกลุ่มสีเขียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายพื้นที่แทบจะทุกจังหวัดเริ่มขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์
ใช่ครับซึ่งเขาก็ปฏิบัติงานเนาะเหนื่อย
ค่ะ
นะครับก็เห็นใจนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่ผู้ติดเชื้อภาพรวมของประเทศนี่หลักวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะครับเสียชีวิตก็มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบรายต่อวัน
ใช่ค่ะ
เนาะจาก ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดหรือสบค นะครับที่แถลงทุกวัน
ในภาพรวม
ในภาพรวมฉะนั้นแล้วนครสวรรค์เองเนี่ยท่านนายกเลยนะครับเน้นย้ำนะครับสำหรับผู้ที่จะเดินทางกลับมาจังหวัดนครสวรรค์หรือภูมิลำเนาเนี่ยท่านเน้นย้ำเลยว่าอยากจะให้
ค่ะ ค่ะ
ปิดหน้าต่างแล้วก็ปิดประตูหลังบ้านนะครับผมเขาอยากให้มาประตูหน้าประตูเดียว
ใช
ก็คือ่เป็นการบล็อกหมดนะครับถ้าคุณมาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยคุณเดินทางมามีรถตู้อบจ.ไปรับนะครับกลับมาเนี่ยต้องมาสวอปที่บึงก่อน
มาคัดกรองก่อน
ถูกต้องครับผมสวอปเนี่ยก็ประมาณ สิบโมงเช้านะครับผมผลก็จะออกประมาณ หกโมงเย็นนะครับผมซึ่ง หลายๆคนเนี่ยก็จะมีการต้องกักตัวในส่วนของการรอฟังผลด้วย
ค่ะ
นะครับเมื่อ ผลออกมาแล้วถ้าท่านมีโรงพยาบาลนะครับผมที่จะรักษาสมมติบางคนมีผลเป็นบวกมานะครับจะไปรักษาก็ส่งต่อที่โรงพยาบาลประจำอำเภอนั้นๆนะครับหรือไม่ก็โรงพยาบาลสนามในพื้นที่
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยการบริหารจัดการเนี่ยเรียกได้ว่าอบจนครสวรรค์เนี่ยเราต้องรัดกุมแล้วก็รอบคอบเป็นระบบนะครับในการบริหารจัดการนะครับในเรื่องของผู้ป่วยทุกรายเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ คนเดินทางกลับบ้านแล้วก็รวมไปถึงศูนย์พักคอยนี่นะคะเขาก็จะมีการแยกผู้ติดเชื้อ
ใช่ครับ
ค่ะกับผู้ที่ไม่ติดเชื้อนะคะเพื่อจะดำเนินการตามขั้นตอน
ถูกต้อง ใช
ซึ่ง่เราเนี่ยดำเนินการตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะคะสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ด้วยส่วนรถตู้ที่ไปรับคนกลับบ้าน
อ่า
ในกรณีของคนที่ยังไม่ได้ตรวจหาเชื้อ
อ่ายังไม่ตรวจเลยยังไม่ได้ตรวจเลยครับ
ก็ ค่ะยังไม่ได้ตรวจเลยแต่ว่ามีความประสงค์อยากจะกลับบ้านอยากจะกลับนครสวรรค์โทรแจ้งมาที่สายด่วนเราแล้วติดต่อมาแล้วเนี่ยพอรถตู้เราไปรับ
ครับ อืม
ยังไม่ได้ตรวจหาเชื้อนะคะเราแยก
ใช่ครับ
หนึ่งคนหนึ่งคันหรือว่าอาจจะกลับมาเป็นครอบครัว
ถูกต้องครับ
ก็หนึ่งครอบครัวต่อหนึ่งคัน
ถูกต้องครับเราก็จะมีรถตู้ที่รับเฉพาะผู้ที่มีผลบวกไม่ว่าจะเป็นผลจากห้องแลบคลินิกแลบจากโรงพยาบาล
ค่ะ
Active Test แลบหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีผลบวกมาเนี่ยถือว่าคุณน่าจะมีภาวะความเสี่ยง
ค่ะ
เราก็จะมีรถตู้เฉพาะผู้ที่ มีผลบวกเราก็จะรถตู้ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเรามีเขาเรียกมีฉากกั้นสำหรับคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร
ก็ อ่าค่ะแยกสัดส่วนชัดเจน
นะครับ ถูกต้องครับแยกสัดส่วนนะครับแล้วก็มีการปรับระดับอุณหภูมิในรถที่เหมาะสมฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลไปว่าเอ๊ะรถที่เราขึ้นเนี่ยรถที่เราไปรับเนี่ยเป็นรถของผู้ติดเชื้อหรือเปล่าหรือผู้ป่วยหรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะครับเรามีการฆ่าเชื้อนะครับเรามีการจัดระเบียบรถนะครับกระบวนการและขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับผมตามหลักของสาธารณสุขเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับปลอดโรคปลอดภัยแน่นอน
ใช่
ครับผมในส่วนของศูนย์พักคอยนะครับที่บึงบรเพชรนะครับผมซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ดูแลอยู่นะครับท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับท่านก็ กล่าวว่าในส่วนของการดำเนินงานนั้นนะครับท่านก็จะดำเนินการทำให้ดีที่สุดนะครับผมตามเกณฑ์คุณภาพของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่อนามัยจากสปสชนะครับมีแพทย์นะครับเข้ามาตรวจสุขภาพนะครับบึงบรเพชรเนี่ย เป็นศูนย์พักคอยเตรียมเตียงไว้หนึ่งร้อยหกสิบสามเตียงณตอนนี้เต็มแล้ว
ค่ะ
นะครับผมแล้วล่าสุดนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับภาคีเครือข่าย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ย่านมัสซีก็มีการประสานอันนี้ต้องขอขอบคุณขอขอบคุณเลยนะครับท่านอธิการบดีที่
ค่ะ
ให้ความอนุเคราะห์สถานที่
เพิ่มสถานที่รองรับ
ถูกต้องครับผมก็เป็นจุดพักคอยเป็นหอพักนักศึกษานะครับหนึ่งร้อยสี่ห้องนะครับแห่งใหม่นะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลสนามเกิดขึ้น
อีกหนึ่งแห่ง
อีกหนึ่งแห่ง นะครับก็ ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยรัตน์ปานีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ก็ให้ความอนุเคราะห์
ค่ะ
ในการใช้พื้นที่ในครั้งนี้ รวมถึงนะครับ ในส่วนของ โรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามนะครับก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็สนับสนุนในส่วนของเตียง เตียงนะครับที่นอน
ที่นอนค่ะ
นะครับแล้วก็หมอนมุ้งต่างๆเรียกได้ว่าอาหารสามมื้อครบเลยนะครับตรงนั้นสองร้อยห้าสิบเตียงนะครับที่เตรียมไว้เป็นโรงพยาบาลสนามตอนนี้ก็มีผู้ป่วยเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว
ค่ะ
นะครับค่อนข้างเยอะ
ที่ ที่ย่านมัสซีเนาะ
ถูกต้องครับเนาะในส่วนของการสวอปที่บึงเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนนะครับวันหนึ่งนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยราย
ค่ะ
นะที่เดินทางมาสวอปนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นแล้วนครสวรรค์เองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนนะครับก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะอย่ารังเกียจสำหรับผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับก็ต้องเข้าใจเขาบางทีเราไปเดินตรงไหนเราก็ไม่รู้ว่าเราได้รับเชื้อมาหลีกเลี่ยงที่สุดก็คือพื้นที่ที่แออัดนะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับผม
อืม สำคัญที่สุดคือเราต้องป้องกันตัวเองนะคะ
ใช่ใส่แมสนะครับอย่างตอนตอนนี้เวลาผมนะกับคุณเหมียวออกพื้นที่กันนะก็ใส่แมสสองชั้น
ใช่
<laughs> นะครับเพื่อป้องกันนะครับผมยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วย
ค่ะ
นะครับผมมาต่ออีกที่หนึ่งประเด็นตรงนี้อันนี้คือสำคัญล่าสุดเลยนะครับใหม่ล่าสุดเลยคืออบจนครสวรรค์เนี่ยสนองนโยบายกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงมหาดไทย
ถูกต้องครับกระทรวงมหาดไทยสนับสนุนเตียงอุปกรณ์ให้กับอบตทำ
ค่ะ
ซี ไอ นะครับผมหรือเขาเรียกว่า Community Isolation นะครับในระดับตำบลอบตแต่ละแห่ง ซึ่งเรื่องนี้นี่ อยากให้น้องเหมียวเล่านิดนึงครับมันมันสำคัญอย่างไร
ก็โครงการนี้เนี่ยเป็นการสนองนโยบายนะคะอย่างอย่างที่ท่านนายกบอกว่าเป็นการสนองนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่จะให้ทางท้องถิ่นเนี่ยมีการจัดตั้งศูนย์พักคอยนะคะ
อืม ครับ
ส่วนนครสวรรค์เนี่ยของเรามีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง นะคะ ตอนนี้เนี่ยทางอบจเองก็ก็ได้เข้าไปสนับสนุนและ
ใช่ครับ
สำหรับแต่แต่ละอบตนะคะ ทั้งเรื่องของของเตียงนะคะ แล้วก็
อืม
ของที่นอนนะคะสนับสนุน
อ่า สถานที่
ทุกคนที่เดินทางกลับมาเนี่ยก็จะต้องมาผ่านการคัดกรองตรวจหาเชื้อนะคะ ผู้ที่มีผลเป็นบวกค่ะ เขาก็จะให้เข้าไปอยู่ที่ศูนย์พักคอย แต่ว่าคนที่มีผลเป็นลบนะคะ แต่ว่าหากว่าไม่มีสถานที่ในการกักตัวเนี่ย เขาให้สามารถแยกไปกักตัวเองได้ที่บ้าน
อืมหรือ Home Isolation
ใช
นะครับผมที่ตอนนี้หลายๆคนอาจจะได้ยินคำนี้บ่อย
่ ค่ะ
นะครับรัฐบาลเองเขาก็ให้กักตัวที่บ้านเพราะว่าบางที่พื้นที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลสนามนะครับโรงพยาบาลจากอำเภอตอนนี้เต็มแล้ว
ที่บ้าน ค่ะ เต็มแล้ว
บางทีจุดพักคอยต่างๆบางพื้นที่ก็อาจจะเต็ม
ค่ะ
ก็เลยอาจจะไปกักตัวที่บ้าน
ใช่ โดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ท่านบอกว่าเน้นนะคะการทำ ซี ไอ ในระดับตำบล อบต.แต่ละแห่งที่สำคัญเลยค่ะ จะต้องปฏิบัติตรงตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย
ถูกต้องครับ
สำคัญเลยสามนะคะ สามสิ่งสำคัญก็คือหนึ่งค่ะ บอกว่าเรื่องของการจัดสถานที่นะคะ จะต้องจัดให้มีการแยกชายหญิง
อืม
แยกส่วนกันให้ชัดเจนเป็นระบบนะคะ
ครับ
ส่วนสิ่งสำคัญสิ่งที่สองก็คือการเข้าออกหมู่บ้านแล้วก็ตำบลเนี่ยจะต้องมีการคัดกรองอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เข้มงวดมากที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะ เรื่องขอให้ทุกคนมีวินัยทางสังคมอย่างเข้มงวด รับผิดชอบต่อตนเองนะคะ อย่างที่บอกไปเราต้องป้องกันตนเองดูแลตนเอง แล้วก็ปฏิบัติตามวิธีเพื่อป้องกัน เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้นะผมเชื่อว่าทุกอบตนะครับได้จัดทำศูนย์พักคอยนะครับเพื่อตรวจคัดแยกและก็คัดกรองผู้เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของทางอบจนครสวรรค์เองนะครับโดยท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ได้มีการร่วมกันประสานงานนะครับในการจัดตั้งศูนย์นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาภาคประชาชนนะครับจำนวน สามสิบหก ศูนย์ด้วยกันนะครับตามเขตของสมาชิกสภาทั้ง
ค่ะ
สามสิบหก เขตนะครับโดยขึ้นตรงกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยการดำเนินงานตามนโยบายนี้นะครับสมาชิกสภาอบจนะครับเป็นหัวหน้าศูนย์นะครับแล้วก็จะมีการประสานกับนายกอบตปลัดอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเพื่อร่วมการศึกษาปัญหานะครับในการในพื้นที่นะครับดูศักยภาพของอบตแล้วก็เทศบาลตำบลหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหากที่ใดขาดแคลนงบประมาณหรือเกินศักยภาพนะครับก็จะดำเนินการนะครับให้สมาชิกสภาอบจนะครับประสานงานเข้ามาที่อบจโดยตรงครับ
ค่ะ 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 ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็จะมีการประสานเข้ามา
ครับ
ขอรับการสนับสนุนนะคะ
ถูกต้อง
จากทางอบจ.ของเรานะคะ ทุกวันเนี่ยถ้าคุณผู้ชมได้ได้ได้ผ่านมาแถวอบจ.เนี่ยก็จะเห็นภาพนะคะ
อ่า
ว่ามันจะมีรถจากอบต.ต่างๆจากแต่ละพื้นที่เนี่ยทยอยเข้ามารับอุปกรณ์นะคะ
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเตียงทั้งที่นอนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ
อืม
เพื่อกลับไปดำเนินการในพื้นที่มาทุกวันค่ะตอนนี้
ตอนนี้มาทุกวันเลย <laughs> เพราะว่าท่านนายกท่านนายกเนี่ยให้นโยบายไปปุ๊บนี่เรียกได้ว่าอบตทุกพื้นที่นะครับที่จัดตั้งศูนย์พักคอยเนี่ย
ค่ะ
เรียกได้ว่ามามาเขาเรียกว่ามาเขาเรียกว่าต้องการเนาะต้องการเตียงที่นอนเนี่ยมารับกันเยอะมากนะครับสำหรับในการดำเนินการครั้งนี้นะครับพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับท่านได้กล่าวว่าในการทำสงครามครั้งนี้ทางอบจนะครับถือว่าเป็นการลบขั้นแตกหักครับในระดับตำบลหมู่บ้านโดยมีอบตรพสตอสม
ค่ะ
กำนันและผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นหัวหอกในการสู้รบนะครับซึ่งทางอบจเนี่ยพร้อมให้การสนับสนุนเพื่อจะได้ช่วยกันควบคุมและกำจัดโรคโดยตอนนี้ทุกวันนะครับนายกอบจเนี่ยเรียกได้ว่าลงพื้นที่
ค่ะ
ติดตามนะครับดูระบบการทำงานกระบวนการด้วยตนเองเลยซึ่งผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ตามท่านไป
ค่ะ
นะครับไปดูการทำงานก็ไปเก็บภาพท่านด้วยนะครับเห็นการทำงานแล้วโอ้โหท่านลุยนะครับลงพื้นที่จริงๆดูทุกจุดทุกมุมว่าตรงนี้ห้องรับได้กี่เตียงน้ำไฟเป็นยังไงห้องน้ำเป็นยังไงมีการจัดสรรปันส่วนยังไงชายหญิงอย่างไรนะเรียกท่านเรียกว่าท่านนั้นให้ความสำคัญมากๆครับ
ดูทุกจุด
ครับผม
ค่ะ แล้วก็นอกจากการสนับสนุนเรื่องของศูนย์พักคอยแล้วให้กับอบต
ครับ
แล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นนโยบายล่าสุดจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เร่งด่วนเลยก็คือการเจาะลึกลงไปอีกนะคะ
อันนี้เร่งด่วนเลย ครับ
สนับสนุนให้ไปถึงกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อ่าครับ
นะคะ ก็มีความประสงค์นะคะที่จะ เพิ่ม ได้รับการสนับสนุนเตียงที่นอนนะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นศูนย์กักตัวในในชุมชนแล้วก็ในหมู่บ้าน
ใช่ถูกต้อง
นะคะของแต่ละพื้นที่เนี่ยตอนนี้อบจนะคะก็มีความพร้อมค่ะในการสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยนะคะสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้าน สามารถติดต่อประสานมาได้นะคะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะเบอร์นี้นะคะสำหรับกรณีของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะศูนย์ ห้า หกนะคะแปด ศูนย์ สาม ห้า หก เก้า ต่อ สอง ศูนย์ ศูนย์นะคะหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งค่ะก็คือสามารถติดต่อผ่านมาทางสจในพื้นที่
ถูกต้องอันนี้ก็คือสำคัญเพราะว่าสจเนี่ยจะรู้พื้นที่ตำบลของท่านเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านนายกกันนะครับถึงประเด็นนี้ล่าสุดนะครับในเรื่องของการสนับสนุนเตียงและที่นอนให้กับชุมชนนะครับหรือหมู่บ้านที่มีความประสงค์ต้องการครับ
ค่ะ สำคัญ ค่ะ
ก็การสนับสนุนไปไปไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะที่เราประกาศออกไปว่ากำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่จะทำที่แยกเก็บแยกกักมันก็คือ local quarantine คือที่แยกเก็บแยกกักสำหรับคนที่ ยังไม่ทราบว่า ป่วยหรือไม่หรือติดเชื้อหรือไม่นะ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยต้องต้องต้องเท้าความมาก่อนว่าจากการที่อบจเราทำนะการคัดกรองการเข้าจังหวัด นะตอนนั้นเราเปิดนโยบายว่าขอให้เข้าออกทางเดียวคือผ่านอบจเพื่อคัดกรอง ว่าใครติดเชื้อไม่ติดเชื้อนะ ซึ่งระบบเนี้ยมันก็มีในรายละเอียดนะการที่รับกลับมาแล้วเนี่ยจะต้องมี local quarantine ก่อนคือการแยกเก็บเฉพาะรายไม่ใช่ปะปนกันเพราะยังไม่ทราบว่าใครติดเชื้อมาบ้างเพราะนั้นต้องแยกเป็นรายห้องนะรายบุคคล ไม่ใช่ว่าเอามาอยู่ปะปนกันเพราะว่าผลตรวจยังไม่ทราบยังไม่มีผลตรวจเพราะฉะนั้นอันดับแรกในการคัดแยกที่ผมบอกว่าเรากำลังแยกปลาออกจากน้ำนะตามโครงสร้างของมหาดไทยที่กำหนดมาเนี่ย มันคือการแยกปลาออกจากน้ำก็คือ แยกผู้ที่ติดเชื้อไปไว้ส่วนหนึ่งนะผู้ติดเชื้อก็คือเข้าเข้าสู่ระบบการบำบัดรักษาส่วนผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อ นะก็คือน้ำนะคนติดเชื้อหมายถึงปลานะปลาก็ไปส่วนปลาคือเข้าสู่เข้าสู่ระบบการบำบัดรักษาตามขั้นตอนเขียวเหลืองแดง ส่วนที่ยังไม่ ไม่ติดเชื้อก็คือน้ำเราต้องรักษาน้ำให้สะอาด นะไม่ให้มีการปนเปื้อนอีกถ้าหากว่าเราแยกตรงนี้ได้เด็ดขาดนะ ตรงนี้เราจะชนะนะเราจะชนะการแพร่ระบาดมันก็จะสิ้นสุดลงสำหรับการประสานงานนะผมตั้งศูนย์ นะของอบจเราเนี่ยเปิดศูนย์ นะศูนย์ในการแก้ไขปัญหาภาคประชาชนสามสิบหกศูนย์ ก็คือสามสิบหกเขตของสจ จะมีสจเป็นผู้ประสานงานในสามสิบหกเขต นะเพราะฉะนั้น ทางธุรการก็ดีการประสานงานก็ดีนะให้ผ่านทางสจ นะ ผ่านทางท่านนายอำเภอหรือผ่านรพสต เข้ามาที่อบจเรารับพิจารณาทุกเรื่องนะ แต่ถ้าหากว่า เป็นการเร่งด่วนก็ให้มาพบผมโดยตรงได้เลยนะ มาพบโดยตรงได้เลย
ค่ะและเน้นย้ำเลยนะคะสำหรับโครงการอบจ.อาสาพากลับบ้านนะคะสำหรับคนนครสวรรค์ที่ต้องการกลับบ้านค่ะขอให้ประสานนะคะมาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะสายด่วนนะคะหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสำหรับพื้นที่นครสวรรค์
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เป็นเบอร์ศูนย์ห้าหกนะคะแปดศูนย์สามห้าสองสองนะคะสำหรับกรณีของผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดเราเปิดรับมาถึงสิบคู่สายนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นครสวรรค์นะคะย้ำหนึ่งหนึ่งสามสามนะคะสายด่วนในพื้นที่นครสวรรค์และสำหรับพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะศูนย์ห้าหก แปดศูนย์สาม ห้าสองสองนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์นี้
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยอันนี้เลยขอร้องเลยนะครับผมเน้นย้ำอบจนครสวรรค์นะครับขอร้องสำหรับทุกท่านนะครับที่โทรมาแกล้งโทรมาปั่นนะครับในระบบของคู่สายต่างๆที่
ค่ะ
โครงการนั้นอบจอาสาพากลับบ้านนะครับสำหรับทุกท่านที่ดำเนินการอยู่นะครับผมก็ขอร้องเลยนะครับอย่าแกล้งอย่าเทอย่าโทรเล่นนะครับอยากให้อย่าให้ไปรับผู้ป่วยที่ไม่มีตัวตนนะครับยังมีประชาชนนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือจำนวนมากฉะนั้นแล้วอบจอาสาพากลับบ้านนะครับก็มีสายด่วนอย่างที่น้องเหมียวนำเรียนไป
ค่ะ
ก็อย่าอย่าอย่าโทรมาแกล้งนะครับผมมาแจ้งข้อมูลเท็จนะพอเราจัดสรรรถตู้ไปรับแล้ว ผู้ป่วยไม่มีตัวตน นะครับผมบางครั้งหรืออาจจะเท รถตู้ไปครึ่งทางแล้วจะถึงไม่ถึงแล้วอ๋อไม่มาแล้วค่ะมีไปกับรถปิกอัพแล้วมีญาติมารับแล้วฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยยังไงต้องต้องขอนำเรียนทุกท่านนะครับผมว่ายังไงก็ ขอให้นะครับคนป่วยจริงๆนะผู้ป่วยจริงๆนะเพราะว่าอบจเนี่ยเราทำงานเหนื่อยกันมากนะบุคลากรทุกคนนะครับทำงานหนักมากฉะนั้นแล้วขอร้องอย่าแกล้งนะครับอย่าโทรเล่นแล้วก็อย่าเทครับ
ค่ะ ค่ะมันยังมีผู้ป่วยอีกอีกหลายหลายเคสห่ลายคนนะคะที่เขาอาจจะ
ใช ครับผม
มีความต้องการจริงๆนะคะเขาอาจจะรอคอยรถของอบจเราเนี่ยไปรับอยู่
ถูกต้องครับ ถูกต้องอย่างบางเคสเนี่ยพี่เองเคยรับเคส คือมีปลายทางแล้วเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าปริมาณเยอะเราก็มีการจัดสรรบางครั้งเนี่ยโทรมาลงระบบแล้วหรือโทรมาแกล้งเนี่ยบางทีคู่สายที่เขารอเราอยู่เนี่ยเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเราก็ได้
ใช่
เราจะได้รีบจัดสรรรถไปรับเป็นการด่วน
ค่ะ
อันนี้ก็คือนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ
ค่ะ และนอกจากส่วนของที่มีรถตู้ไปรับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมี ในส่วนของกรณีของผู้ที่เดินทางกลับมาเอง
อ่าครับ
นะคะ เดินทางกลับมาเองอาจจะมีศักยะ ศักยภาพพอนะคะ ที่จะเดินทางกลับมาเองได้เนี่ย อย่าลืมว่าจะต้องมาคัดกรองก่อน
ถูกต้องมาสวอปก่อนที่บึงบรเพชรครับ
นะคะ ค่ะ ก็อบจ.ก็มีโครงการรองรับตรงส่วนนี้ด้วย
ครับผมเน้น
นะคะ ให้ให้เดินทางมา
ใช่แล้วก็เน้นย้ำครับทุกโครงการเลยนะไม่ใช่ทุกโครงการว่าอบจ.อาสาพากลับบ้านโครงการนี้นโยบายจากท่านนายกโดยท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับโครงการนี้นะครับฟรีครับ
คัดกรองก่อน ค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าท่านจะประสานผ่านสจ.ผู้นำชุมชนหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการเรียกร้องเงินปฏิเสธไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอบจ.เราทำด้วยใจครับเพื่อพี่น้องประชาชนเงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ครับงบประมาณต่างๆที่ที่อบจ.นครสวรรค์จัดสรรให้เราทำเพื่อประชาชนคนนครสวรรค์ครับฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของข่าวสารนะคะ การดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนากับโครงการอบจ.อาสาพากลับบ้านนะคะ
ใช่ครับ
โครงการเชิญชวนให้ให้ประชาชนเนี่ยกลับมาภูมิลำเนาแล้วเข้ามาตรวจคัดกรอง
ถูกต้องครับคือ
นะคะ เพื่อความปลอดภัย
คือหลักๆแล้วเนี่ยก็ต้องมาคัดกรองกันก่อนเนาะในพื้นที่เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นตำบลไหนชุมชนไหนครับมาคัดกรองก่อนนะครับที่บึงบรเพชรนะครับหรือบางคนที่มีปลายทางอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ที่มีการประสานกับคุณหมอหรือผู้นำชุมชนในพื้นที่อาจจะมาโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับหรือโรงพยาบาลสนาม
ค่ะ โรงพยาบาล
นะครับผมก็ตามนั้นได้เลยนะครับแต่อบจ.นครสวรรค์นะครับเรามีพื้นที่ไว้สวอปที่บึงบรเพชรนะครับผมตรวจสิบโมงถึงเที่ยงฟังผลก็ไล่เวลาไปเลยหก
ค่ะ หกชั่วโมงประมาณ
ประมาณนั้นครับก็ถึงหกโมงเย็นนะครับ
ค่ะ
หกถึงเจ็ดชั่วโมงบางทีแปดชั่วโมงก็ดูคิวด้วย
ค่ะ
นะครับผมสถานการณ์ตอนนี้น่าเป็นห่วงมากก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนคนนครสวรรค์นะครับแล้วก็พี่น้องทุกท่านเลยที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับดูแลตัวเองระมัดระวังล้างมือบ่อยๆเนาะ
ค่ะ
สวมหน้ากากทางการแพทย์อนามัยทางการแพทย์ล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือค่ะ
นะครับหลีกเลี่ยงชุมชนแออัดนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงในสถานที่ต่างๆที่เรารู้สึกว่าคนเยอะๆไม่ต้องไปเลย
ไม่ต้องไปค่ะ
ดีที่สุดนะตอนนี้กักตัวอยู่กับบ้านนะครับ
ปลอดภัยที่สุด
ใช่ครับ
เอาละค่ะ สำหรับรายการที่นี่อบจ.วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารการดำเนินการภารกิจนะคะต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ หรือว่าการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า การให้ความช่วยเหลือประชาชนในขณะนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ได้ ทางแฟนเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางก็คือทางช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับผมและที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยนะครับโดยการรักษาในส่วนของมาตรการนะครับด้วยความห่วงใยนะครับอยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจให้ไวใช้ไทยชนะแล้วพบกับรายการที่นี่อบจกันได้ใหม่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งวันนี้เราสองคนผมแซควันชัย
และดิฉันเหมียวสรยาค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ